อัปเดตราคาทองคำนะฮะวันนี้นะครับ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับวันนี้ตลาดราคาทองคำเปิดตลาดณเวลา เก้านาฬิกาหกนาทีนะครับโดยที่เช้าวันนี้นะครับราคาทองคำยังบวกเพิ่มมาได้อีกบาทละ ห้าสิบ บาทนะทำให้ตอนนี้นะครับราคารับซื้อทองคำแท่งอยู่ที่บาทละ ห้าหมื่นสี่พันหกร้อย แล้วก็ราคาขายออกอยู่ที่บาทละ ห้าหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย นะฮะก็สำหรับหลายๆคนนะช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาคงจะลุ้นว่าเช้าวันนี้นะในตลาดของประเทศไทยเนี่ยราคาทองจะเป็นยังไงนะปรากฏว่าเปิดมาเช้าวันนี้ค่อนข้างที่จะทรงตัวนะโดยที่ตลาดเปิดมาที่ช่วงเช้าของฝั่งเอเชียวันนี้เนี่ยก็แกว่งตัวอยู่ในกรอบที่ค่อนข้างแคบนะก็เลยทำให้ตัวราคาทองคำเนี่ยเคลื่อนไหวเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้นนะโดยที่เช้าวันนี้นะครับหากว่าไปดูตัวค่าเงินบาทจะวิ่งอยู่ที่ประมาณ สามสิบเอ็ดบาทจุดเจ็ดเก้า บาทต่อดอลลาร์นะก็เรียกว่าก็ใกล้ๆเคียงกับช่วงเดิมนะส่วน ราคาทองคำเนี่ยช่วงที่ผ่านมาสุดสัปดาห์เนี่ยวิ่งอยู่ที่ประมาณ สามพันหกร้อยยี่สิบห้า ถึง สามพันหกร้อยสี่สิบเจ็ด นะโดยที่ช่วงเช้าวันนี้นะครับที่ตลาดเอเชียก็ยังวิ่งอยู่ในกรอบเดิมนะโดยที่ เรียลไทม์อยู่ที่ประมาณ สามพันหกร้อยสี่สิบเอ็ด ดอลลาร์ต่อหนึ่งทรอยออนซ์นะก็ตอนนี้ต้องบอกว่าตัวราคาทองคำเองอ่ะ ทรงตัวอยู่ในระดับสูงนะกำลังเลือกทิศทางว่าจะไปทางไหนต่อนะถ้าหากว่าติดตามช่องเบิร์ดไถทองมาคงจะพอเห็นแล้วว่าราคาทองเนี่ยวิ่งอยู่ในกรอบนี้มาประมาณ สามสี่ วันแล้วนะก็เรียกว่าเอ่อ sideway ออกข้างมารอนะรอว่าจะเกิดอะไรขึ้นที่จะมากระทบราคาทองคำบ้างนะใน สามสี่ วันที่ผ่านมาก็เป็นไปได้ครับว่า สัปดาห์นี้เนี่ยก็อาจจะเริ่มมีการเฉลยออกมาก็ได้ว่าจะแกว่งตัวไปในทิศทางไหนเป็นไปได้ว่าอาจจะต้องไปรอที่ตัวช่วงของกลางคืนทางฝั่งตะวันตกว่าจะเป็นยังไงบ้างเพราะว่าเช้าวันนี้เนี่ยต้องบอกว่ายังแกว่งตัวแค่เหมือนเดิมนะแต่ถามว่าทำไมช่วงนี้ราคาทองคำยังสามารถที่จะทรงตัวอยู่ในระดับสูงได้ฮะก็มาจากมุมมองของทางฝั่งเฟดเนี่ยที่มีโอกาสที่จะลดดอกเบี้ยหลายครั้งนะตอนหลังเนี่ยเขาเขาเขาเริ่มจะคิดแล้วก่อนหน้านี้เขาอาจจะคิดว่าเออลดดอกเบี้ยครั้งหรือสองครั้งใช่ไหมตอนหลังเนี่ยที่ทองขึ้นมาเพราะว่ามีบางเฮาส์เนี่ยเขาคิดว่าเอ่ออาจจะลดดอกเบี้ยกันได้ถึงสามครั้งเนี่ยเป็นการที่ผลักดันราคาทองขึ้นมาเพราะว่าถ้าว่าดอกเบี้ยลงเมื่อไหร่เนี่ยทองคำจะน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะและตัวค่าเงินดอลลาร์ก็เลยอ่อนนะก็เลยค่าค่าเงินดอลลาร์ก็เลยอ่อนค่าเงินบาทก็เลยแข็งขึ้นอ่าก็เลยกลายว่าเงินบาทแข็งแล้วก็ทองคำขึ้นดอลลาร์อ่อนลงนั่นเองนะนอกจากนั้นแล้วที่ผลักดันราคาทองคำในช่วงที่ผ่านมาก็จะเป็นความเชื่อมั่นของผู้บริโภคในสหรัฐอ่ะที่เหมือนกับว่าไม่ค่อยดีใช่ไหมฮะบอกมาหลายครั้งแล้วว่าเหมือนกับตัวเลขที่ออกมาช่วงหลังๆเนี่ยเหมือนจะเอ่อ เหมือนกับแบบว่าอ่อนแอนะอ่อนกว่าคาดอะไรทำนองนี้ก็เลยผลักดันราคาทองมาก็เป็นไปได้ครับว่าปัจจัยต่างๆเหล่านี้เนี่ยมีโอกาสที่จะหนุนราคาทองขึ้นไปนะตอนนี้ต้องบอกว่าตัวราคาทองคำเองนะแนวต้านก็จะเป็นแนวต้านเดิมนะอยู่ที่ สามพันหกร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ต่อทรอยออนนะก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นแนวต้านเนี่ยรอมา สามสี่ วันแล้วมีอยู่ครั้งหนึ่งที่ว่าขึ้นไปแตะแตะได้แป๊บเดียวแล้วก็แล้วก็กลับลงมาใหม่นะแต่ก็ก็มาจ่ออยู่ในระดับเดิมเนี่ยหลายวันแล้วนะเพราะว่าไอตัวแนวรับเนี่ยตอนนี้ก็เป็นแนวรับเดิมอยู่ที่ประมาณ สามพันหกร้อยยี่สิบ เนี่ยพอลงไปใกล้ๆถึงแนวรับเนี่ยก็มีคนพยุง ราคาทองทองคำขึ้นมาได้นะก็รอดูกันครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นกันต่อไปนะส่วนราคาทองคำแท่งในประเทศนะครับแนวต้านก็อยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพัน เนี่ยนะฮะถ้าหากว่าขึ้นไปได้ก็จะเป็นการทำลายสถิติราคาทองคำในประเทศเลยนะครับส่วนแนวรับก็อยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่นสี่พันสามร้อย นะก็ หากว่ามีข่าวอะไรที่เข้ามากระทบราคาทองคำแน่นอนเลยว่าเบิร์ดไถ่ทองจะรีบเอามารายงานให้กับคนที่ติดตามช่องนี้เลยนะใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามช่องเบิร์ดไถ่ทองด้วยนะใครที่ติดตามอยู่แล้วนะฝากคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์หรืออย่างน้อยกดส่งสติ๊กเกอร์เป็นกำลังใจใต้คลิปนี้นะเป็นกำลังใจให้เบิร์ดไถ่ทองว่าทำคลิปทุกวันนี้ยังมีคนติดตามดูอยู่บ้างเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับส่วนใครที่มีตั๋วจำนำทองนะเบิร์ดไถ่ทองรับซื้อตั๋วจำนำทองปลดล็อกเงินสดให้กับตั๋วจำนำคุณนะรับรองได้ว่าตั๋วจำนำในมือคุณมีค่ามากกว่าที่คิดแน่นอนโดยเฉพาะในเวลานี้ที่ราคาทองคำพุ่งสูงแบบนี้นะลูกค้าเอาตั๋วจำนำมาตัดขายกันใบหนึ่งนี่ได้เงินกันเป็นแบบว่าเป็นหมื่นๆเลยนะโอ้โหตอนนี้นี่บางตั๋วนี่วันนี้เนี่ยตั๋วหนึ่งนี่ได้เงินกันหมื่นสองหมื่นบางตั๋วได้เงินกันสี่ห้าหมื่นนะฮะอันนี้เรื่องจริงนะครับบางทีเนี่ยเเขาเรียกว่าจำนำเอาไว้เนี่ยก็ไม่ได้ไม่ได้คิดจะไถ่และไม่อยากต่อดอกแล้วเอามาตัดขายเนี่ยบางคนนี่เบิร์ดไถ่ทองประเมินกลับไปให้บอกได้เงินสองหมื่นบ้างสี่หมื่นบ้างนะเขางงว่าเอ๊ะไอ้ที่ได้ได้ขนาดนั้นเลยเหรอเขาต้องจ่ายดอกอีกไหมหรือว่าได้เป็นเงินสดแบบนั้นเลยเบิร์ดไถ่ทองว่าได้เงินสดตามนั้นเลยนะเพราะว่าตอนนี้ราคาทองขึ้นดีไงและเบิร์ดไถ่ทองเนี่ยไม่เคยกดราคาตีราคาเนี่ยประเมินให้แบบยุติธรรมตลอดทองขึ้นก็ให้ราคาไปตามทองขึ้นนะเพราะฉะนั้นนะใครอยากปลดล็อกตั๋วจำนำ ไอ้ไม่ใครอยากปลดล็อกเงินสดด้วยตั๋วจำนำนะส่งตั๋วจำนำมาทางช่องแชทได้เลยนะประเมินราคาฟรีแล้วก็ไปรับเงินสดกันที่หน้าโรงกันได้เลยครับเจอกันใหม่วันต่อไปนะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ